สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อสุขุสุคนนะที่เขามาหับชมสบายดียามมึงแรงพี่น้อง เสียง จีน่าเขียดเจน่าห้องแอบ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 เนาะ ป้าสายลุงสวยงามมากเลยพี่น้อง เดสีทางนี้ขึ้นชัดเจนกรอบเทียงหน้าเขาไหวเลย กงจุ๊บเลย สองโตเลยลงกินขางนี้มันเห็นจางๆได้สิขยายพี่น้องเบิ่ง เด
ถูกฝนตก
สายลุง
แต่สิไปอยู่ได้
เปิดภาพมาพี่น้องอย่าตกใจพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ตามหา
ตอนเด็กๆพี่น้องเฮาก็เป็นห่วงด้วยความที่เป็นห่วง น้องเนย มาเอาน้องเนยพี่น้อง ตามหาเบิดมือบ่เห็นนาง ฝนตกฝ่าห้องไปแน่พี่น้องน้ำไหลรวยๆเลย น้ำทางไหลรวยๆฝนก็ยังตกอยู่ พอดาก็ไม่น้ำมาน้ำเอาหาสิเป็นสิตาย ไปทั่วทีบจนค่ำมืดก็ยังบ่ฮู้จักทางเมือมึงดู เพิ่นมาอยู่ในเทียงเข้าเจ้านี่ เสียเพิ่นเมื่อส่งเทียงบัดนี้ มาเอากั้งน้ำกัน ผู้ฝนตกพี่น้องเอ้ยผู้ ปาขึ้นขึ้นพอดาสิเปียกบ่เลย ขึ้นรถขึ้นรถ กูสิให้แม่นายมึงหามึงนี่แหละ เมื่อบ่เมื่อนอนนะแม่น้ำ บ่ฮู้ แนวใดอีนอนกับอลีดบ่ หรือแนวใด
อาขี่ไปส่งต้นตา
ขึ้นรถเลยพี่น้องเอ้ย
พุทธหมูจักเลือดจักฟ้า
เอ้ยพอหายแล้วบัดนี้ จน กินข้าวแรงก็แล้วแหละยังหาน้องเนยบ่เห็นห้วยว่ามันเป็นอะไรก็เลย
นั่นนี่แหละพี่น้องแต่ข้าวบ่อยู่ในห้างแบบเขาปล่อยไปแบบ
ปล่อยป้าปล่อยถิ่ม
สามคืนยังบ่ไปน้ำ แล้วขับเลยเมื่อโลดเตียงนะ
ลงจากรถฝนกระตกฟ้ากระหอกปาดนี่ ย่างไปส่งนาง
มันอย่างแล้วโลด
เราก็สิย่างไปส่งเพิ่นแล้วก็สิกลับพี่น้องบัดนี้
แลนโลด
รอทั่วก่อนบัดนี้ เชียงหน้านางเด้ <laughs> ย่างก่อนลุกๆไปนี่ กลับมาบ้านแล้วพี่น้องเลย มาเจอสภาพบ้านอีกตอนดึกๆพี่น้อง ไปส่งน้องเนยฮอดเชียงหน้า
บายดีพี่น้อง
จนเดึกเนาะดาวเฮาก็เป็นความที่เฮาก็เป็นห่วงนางอ่ะแหละเพราะว่านางก็เคยมาอยู่นำคุมื้อทุกมื้อก็บ่เคยมีปัญหาเพราะว่าอยู่นำเฮาเฮาก็อันไหนตอน มื้อนี้คือไปเบิดมื้อเลยแต่เช้าเลยพี่น้องแล้วก็บ่มาเลยจนค่ำ บัดนี้ แม่ใหญ่เธอแหละมานำบัดนี้มานำแล้วว่าบ่เห็นหลานมานำสองเทื่อห้วยเฮาก็ อันนั้นเฮาก็คิดอยู่เนยสิไปทางใดวะ ก็เลยมาหาเพิ่นไปเจอเพิ่นอยู่เทียงหน้า เขาเจ้าแหละเขาเจ้าว่าเนยอยู่พี่บอกว่า มาเดี๋ยวนี้โลด บ่าวดาวกำลังสิเคลียร์กับบ้านบัดนี้มาเจอสภาพบ้านอีกพี่น้อง ก็ พ่อก็ซูนให้ลูกสาวแล้วบาดนี้สั่งสอนลูกสาวไปสุดใหญ่เลย
มันเป็นนิสัยชินเนาะ
เขาบ่ตามเนาะ
เขาบ่ตาม แต่บ่ฮู้ว่า
คือเฮานี่เป็นห่วงอะเด้เฮาก็ กินข้าวก็จนบ่แล้วฟ้า คือสิถ่ายต่อแล้วพี่น้องแต่ว่าฟ้ามันฮ้องอะเด้แล้วก็ฝนก็ตกแน่ ก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อ บาดนี้มาเบิ่งบ้านพี่น้อง
คนสา
น้ำสาดเปียกเบิดเลย
เปียกหมดเลย
ทุกเทื่อที่ฝนตกก็สาดเปียกนั่นนี่แหละ เช็ดแนวใด สั่งสอนลูกสาวว่าแนวใดแน่
สั่ง สั่งมันบ่ฟังความ
<laughs> อย่าเฮ็ดอีกเด้อแบบนี้เนาะ อย่าไปอีกเด้อว่าไปแล้วค่ำก็หูจักทางมาพ่อดาวเพิ่นบอก
ติดเป็นนิสัยสิ้นแหละน้อง บางทีกันลานไป3 มื้อบ่ตามเลย นอนอยู่เรือนคนอื่นเด้อ
ตะกี้ยังว่าบ่ได้มาอยู่นำอันนี้เนาะ
ตะกี้ยังว่าบ่ได้มาอยู่นำเฮา เฮาก็บ่ได้อันนั้น
เฮาก็เลยไปปล่อยเนาะ บ่ได้ค่อยมาอยู่นำแต่2 ปีขึ้นหลังพู้นแหละพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นก็บ่ยังบ่ได้สนิทกับหาซุมเฮาปานใดอันนี้ ไปตามก็ นางก็มีความผิดนางก็บ่กล้าเว้าหยังเลยเว้าหยังก็ใส่ม้อยอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเด็กมันมีความผิดเด้มันก็บ่กล้าเว้า หน่อยว่าบ่ได้และต้องตามแล้วก่อน เป็นห่วงนางหั้นแหล้วคิดฮอดนั่นแหละด้วยความเฮาก็ผูกพันกับเนาะ กับน้องเนย เห็นว่าเพิ่นตามหาบ่เห็นแล้วเฮาก็ไปตามหาแบบ บังเอิญไปเจอ ที่ว่าสิไปเจออยู่ไสเด้เข้าบ้านใหญ่บ่น้ำมงใหญ่บ่สิไปนอนเฮือนไผเพราะว่าตอนช่วงแลงๆอะเนาะฝนลมผ้าห้องผ้าแตกน่ะป๊าดจน หลังจากที่เฮาถ่ายคลิปดำนาแล้วก็มาเลยเนาะ
ตอนฝนมากอะมากันยังลกกากันจนมื้อจะได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
มืดแล้วคิดว่าเพิ่นน่ะมาเนาะ
ไม่ได้ของใหญ่ๆมาถามว่าเห็นเนยอยู่บ่ไปนำกันเบิดมื้อ
อัน มาถามสองเทื่อพุ เฮาก็โอ้ว่ะ เพิ่นว่าไปนำแล้วบ่เห็นว่าซั่น เฮาก็ไปส่งฮอดเถียงเพิ่นเพิ่นก็ขึ้นนอนอยู่เถียงปลอดภัยแหละเฮาก็โล่งใจแน่ ตอนแรกก็ว่าโอ้ยสิไปอยู่ทางใดสิไปลี้ทางใด บัดนี้บ่ให้ไปแล้วแหละ คือมื้อนี้เฮาก็บ่ได้อยู่เนาะดาวถ้าเฮาอยู่เพิ่นก็สิบ่ได้ไปดอก
เอากับเมื่อนะ เมื่อบ้านน้องน้ำ
แม่น เฮาก็เมื่อบ้านแน่แล้วก็ แล่นหันแล่นหนีแน่จักสิแล่นดำนาจักสิลกกามันก็หลายอย่างเฮาก็บ่ได้มีเวลาหั้นนะ
สิมากัน คุ้มครองเด็กอีกโอ้
<laughs> บาดนี้บ่ได้
จ้ะ
บอกให้อย่าไปไสเด้อว่าซั่นจักสิพังหรือบ่แหละมีเทื่อหน้าอีก
กระทั่งแบบ
จักนางก็สิน้อยๆอยู่มื้อนี้ก็ ขับรถไปส่งเพิ่น คือฝนนี่ก็ยังตกอยู่เบิ่งบรรยากาศด้านนอกโซลาร์เซลล์บ่ดาวก็ยังติดอยู่ ยังติดอยู่ นี่ ติดโซลาร์เซลล์คนด้านนอก เปียกเปื้อนพี่น้องเอ้ยทางเข้ามาน่ะเห็นแต่งู2-3ตัวเฮาก็ยังย้านอยู่เดี๋ยวนี้นะ รถก็ยังจอดไว้นอกเพราะว่าอยู่ในเปียก ตกแห้งอะลิ เบิ่งสภาพรถแล้วโห บืนไป หาน้องเนย เปียกเปื้อนพี่น้องเอ้ยใครแต่มีไฟโซลาร์เซลล์มาแล้วก็สว่างโลดเด้ทุกเทื่อที่เฮามาเนี่ยมีแต่เอาตารถ <laughs> เยื่องมาเบิ่งก่อนยันงูยันหยังอะไรเนาะซึ่ง นั่นแหละ ต้นบักยมก็ต้นใหญ่ ด้านนอก ฝนก็ยังตกลงมาบ่หยุดบ่หย่อน ว่าบ่ได้ว่าฉันสิเฮ็ด ลาบเนื้อเพิ่นแซ่บๆว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดฮอดกินฝากก็ห้องแตกปังๆปิ้งปลาทูกินกับน้องดีดกับแม่เฒ่า แล้วก็เข้าแล้วก็ไปเอาน้องเนยไปหาน้องเนยแล้วก็พากันกลับเข้ามาบ้านนี่แหละ ถอดทีมและอันเก่านะ โอ้เปลี่ยนอันใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยอันแนวทูเฮือนเพิ่นทางในได้สาดอยู่
บ่
ทางในบ่ได้สาด
มาลอง
เนี่ยทางถ้าเบิ่งทางกำแพงพี่น้อง เปียกหมดแล้ว <laughs> มันสอดเข้ามาโอ้เสียอะไร บ่มีเฮาบนอยู่ ใส่ได้อยู่ เป็นครัวเฮา ครัวก็ยังบ่ได้มาคู่อันมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เพราะว่า ส่วนหลายกินอยู่นาแต่ก็มีครัวไว้อยู่บ้านก็ดีอย่าง คือช่วงยามฝนนี่แหละเนาะดาว จุดสำคัญ
ช่วงฝนแบบ คันดำนาแล้วก็เราก็ ฝนตกเราก็บ่ได้ค่อยออกหั้นนะมันยังว่าได้แก้ไข สมมุติว่าเรา หิวแรง ก็ยังพอได้ ดังไฟกิน อืม
ได้อันใหม่แล้วบัดนี้ แต่มีทูอยู่ในก็ทู กลับมาจากหน้าหน้าไม่เมื่อยบ่แล้ว มาเจอสภาพบ้านน้ำค้างน้ำอ่าง
รอครับ
ทุ่งยางน่ะหลอดไฟนี่ก็เปียกดูฝนสาดเข้ามา พู้น
จากนั้นหนึ่งยานะ
ยามันคือว่าแหละ เปียกหมดเลย <laughs> จักเป็นเห็ดหยังพี่น้อง เสื้อผ้าก็ยังบ่ตู้เสื้อผ้าก็ยังบ่ทันได้ซื้อพี่น้องเอ้ยยังตากไว้คือเก่าอยู่มาฮอดบ้านนะกะ เป็นลังกล่อง เอาแต่พัดลมให้เราอันกล่องบ่ได้เอาเมื่อ มันยาก แล้วก็ถูเฮือนขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง เจอกันตอนดึกๆเลยมื้อนี้
ยังไม่ได้นอนเลยพี่น้องยังไม่ได้พักผ่อนเลย
ยังบ่ได้พักผ่อนเลย
ขับรถอยู่มืดมืด
<laughs> ลัด ทงหน้าไปส่งน้องเนยอยู่เถียงโอ้ยสภาพทาง เปื้อนเปื้อน ขนาดยามกลางเว้นนั่งกันยังคิดย่านในการขับรถแหละ เป็นยามกลางคืนเป็นแห้งกะย่าน ขาน่ะสั่นดอยๆอยู่ <laughs> แม้แต่ก้อยขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำกะแถวทางกับล้นทางน้ำไหลแต่ตากเลยแถวทางนั่นกะ ทางมา เป็นกล่องตู้เย็นเนาะตู้เย็นอยู่ในพู้นแหละ ลาเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พอกันใหม่คลิปหน้า
ลาเลยพี่น้องเอ้ย สวนสาดบ้านเรา
ทำความสะอาดไป
มันมาแต่ใช้เสร็จคือบ่เห็นไม่เกี่ยววะ